ชายหาดบางเสร่ในยามค่ำยามที่พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าไป นะคะ ดูน้ำขึ้นมาสูงมากเลยนะคะ เสียงคลื่นซัดสาดเข้ามาที่ชายฝั่ง ถาโถมขึ้นมา ลูกแล้วลูกเล่า นะคะ ชาวประมง ก็ล่องลอยอยู่กลางทะเลนั่นแหละค่ะ มองไปฝั่งนี้ น้ำขึ้นมาสูงมากเลยนะคะ บรรยากาศดีจังเลย สวยด้วยนะคะ ถ้าไม่มีเมฆมาบังพระอาทิตย์เนี่ยเราคงจะได้ชมพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าสวยๆเลยค่ะวันนี้ คาเฟ่ Sea of Love ค่ะ ดูบรรยากาศยามค่ำ เขาอยู่ติดชายหาดบางเสร่เลยนะคะ นะคะ ฝั่งนี้ บรรยากาศก็ดี มองย้อนขึ้นไปฝั่งนี้นะคะ ถ่ายรูปสวย ด้านนี้ชายหาดบางเสร่ แล้วก็ ชมพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าไป โอ้ยจะสวยงามจะโรแมนติกอะไรขนาดนั้น นั่งชมพระอาทิตย์ จะลับขอบฟ้าไป ฟังเสียงคลื่นซัดสาดเข้ามาที่ชายฝั่ง โอ้ดีจังเลย เดินชมบรรยากาศด้านนี้มาเรื่อยๆค่ะ ดู คลื่นก็ซัดสาดเข้ามาที่ชายฝั่ง วันนี้ขึ้นมาสูงจริงนะคะ มองไปด้านหน้ามีนักท่องเที่ยวประปรายค่ะ พากันเดินเท้าเปล่าย่ำทรายอยู่บริเวณนี้ แล้วก็พายเรือคานู ล่องลอยอยู่เลียบชายฝั่งนี่แหละค่ะ มองไปด้านนี้ พระอาทิตย์อุ้ยสวยจังเลย สวยนะคะ มีเมฆมาบังก็สวยไปอีกแบบค่ะ ดูบรรยากาศด้านนี้ของโรงแรมยูพัทยาค่ะ ฝั่งนี้เขาจะติดกับชายหาดบางเสร่เลยนะคะ เนี่ย แล้วก็ทำที่นั่งให้แขกที่มาพักโรงแรมเขานั่ง หรือเป็นซุ้มเป็นรังนก สระว่ายน้ำเขาก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะ หลังพุ่มไม้เขียวๆนี่ค่ะ อยู่ตรงนี้มองไป ก็เห็นวิวพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าไปเช่นกันนะคะ ฟังเสียงคลื่นซัดสาดเข้ามาที่ชายฝั่งดูคลื่นค่ะ คลื่นใหญ่คลื่นใหญ่มากนะคะ โอ้มาค่ะ ลูกแล้วลูกเล่าขึ้นมาถาโถมขึ้นมาค่ะ เนี่ย โอ้ บริเวณนี้คลื่นลูกใหญ่เลยนะคะ ดูค่ะ แต่ขนาดไม่สูงมากไม่แรงมากนะคะ นี่ค่ะ เริ่มเบาลงแล้วค่ะ เราเดินชมบรรยากาศ ตามหาดทรายมาเรื่อยๆนะคะเนี่ยคลื่นก็ขึ้นมาสูงเลยค่ะ เห็นไหมคะ ฝั่งนี้ก็เป็นบ้านพัก เนี่ยเขาอยู่ติดชายหาดเลยนะคะ เป็นบ้านพักเป็นหลังเป็นหลังก็มี ฝั่งโน้นก็เป็นโรงแรมค่ะ เสียงคลื่นกระทบฝั่งค่ะ คลื่นลูกแล้วลูกแล้วก็ถาโถมเข้ามาที่ชายฝั่งนะคะ บางครั้งก็สูงมากบางครั้งก็ไม่สูงมากเท่าไหร่นะคะ คลื่นใหญ่ซัดเข้ามาเลย อันนี้ก็เป็นพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าไป ค่ะ ดูคลื่นก็ยังถาโถมเข้ามาที่ชายฝั่งนะคะ ลูกแล้วลูกเล่า ซัดขึ้นมาค่ะ มองไปด้านโน้น แสงพระอาทิตย์ก็มากระทบกับน้ำทะเลค่ะ สวยงามนะคะ ว้าว ดู ก้อนเมฆก็หลากหลายรูปร่างนะคะ หลากหลายรูปทรง ให้เราได้ชมสวยๆอย่างนี้ คลื่นซัดเข้ามา ว้าว ดูค่ะ คลื่นลูกใหญ่มากเลย แล้วก็ซัดขึ้นมานี่ค่ะ ซัดขึ้นมาสูงมากเลย โอ้แรงด้วยนะคะ เนี่ยดูค่ะ นี่ ขนาดเรายืนอยู่ไกลๆนะคะ นี่ซัดขึ้นมา ดูค่ะ มองไปด้านโน้นโอ้สวยจริงๆโรแมนติกด้วยนะคะบรรยากาศของโรงแรมนี้ ดีดีดูค่ะ อยู่ติดชายหาด ติดทะเล แขกที่มาพักก็มานอนตรงชายหาดนี่ค่ะ ฟังเสียงคลื่นซัดสาดเข้ามา ดู แล้วก็ชมพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าสวยๆ สุดแสนจะโรแมนติกด้วยนะคะ ค่ะ คลื่นลูกใหญ่ลูกน้อยซัดถาโถมเข้ามาค่ะ ชมบรรยากาศด้านนี้ค่ะ ดูเพลินเลยนะคะ ชมคลื่นซัดสาดขึ้นมา ที่ชายฝั่งลูกแล้วลูกเล่า ก็ชมพระอาทิตย์ ฝั่งโน้น กำลังจะลับขอบฟ้าไป เมฆจะเปิดให้เราเห็นพระอาทิตย์ดวงโตหรือเปล่าเนี่ย นี่นะคะ ด้านนี้ บรรยากาศดีจริงๆนะคะชมพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าด้านนี้ค่ะ โอ้บรรยากาศดีจังเลยสวยนะคะ สวยค่ะ พระอาทิตย์สาดส่องออกมาบ้างแล้ว ฟังเสียงคลื่นซัดสาดเข้ามา เลยค่ะ ดูนะคะ เนี่ยเขาขึ้นมาสูงมากเลย เห็นไหมคะ ซัดขึ้นมาค่ะ พระอาทิตย์ดวงโต เกือบจะไม่มีเมฆบังแล้วนะคะ นะคะ มีเงาสะท้อนลงไปในน้ำทะเล ดูแล้วสวยงามดูแล้ว โรแมนติกค่ะ โอ้ โอ้สวยจังเลยสวยจังเลยนะคะ ดูยังไงก็ไม่เบื่อชมยังไงก็ไม่เบื่อ เนี่ย ยิ่งดูยิ่งเพลินยิ่งฟังยิ่งเพลินนะคะ นะคะ บรรยากาศยามค่ำยามที่พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าไปชมบรรยากาศด้านนี้นะคะ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ลดระดับต่ำลงทุกทีแล้วค่ะ ใกล้จะลาลับขอบฟ้าไปแล้ว คลื่นก็ซัดสาดเข้ามาที่ชายฝั่ง เราก็มาเดินย่ำทรายเดินเท้าเปล่าอย่างนี้ค่ะ นี่นะคะ เดินมาจากฝั่งโน้น บรรยากาศก็ดีดี อันนี้ก็เป็นคาเฟ่ร้านอาหาร Sea of Love นะคะ บรรยากาศเขาก็ดีค่ะ อยู่ติดชายหาดนะคะ มองไปด้านนี้ เดินมาจุดนี้คลื่นก็ยังแรงก็ยังสูงอยู่นะคะ พระอาทิตย์ก็ใกล้จะลับขอบฟ้าไปละ ดูค่ะ ฝั่งนี้ บรรยากาศเงียบสงบดีจริงๆ โอ้สวยจังเลยค่ะ ตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้จะหายไปละ ใกล้จะลับขอบฟ้าไปจริงๆแล้วค่ะ ค่ะ อยู่ด้านหลังเกาะเล็กๆด้านหน้าเรานี่นะคะ จะไปแล้วพระอาทิตย์จะลาพวกเราไปแล้วค่ะ แต่พรุ่งนี้พระอาทิตย์ก็จะกลับมาหาพวกเราใหม่นะคะ แต่วันนี้ใกล้จะไปละเห็นไหมคะ ด้านโน้น จะลาพวกเราไปแล้วนะคะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ค่ะพระอาทิตย์ดวงโตและนี่ก็คือบรรยากาศยามค่ำบรรยากาศพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าที่ชายหาดบางเสร่ ตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ